สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่ 11 เดือนกันยายนปี 2022 นะครับเมื่อวานนี้ในพื้นที่รัฐยะไข่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับกองกำลังทหารมินองไลน์มาตั้งฐานอยู่ใกล้ๆกับเมืองหม่องตอนะครับกองกำลังนี้ 352 นะครับมาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่มีกองกำลังทหารมินองไลน์เกือบ100 นายนะครับ หลังจากนั้นในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้ทหาร A หรือทหารอารักันบุกเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับทำให้ทหารมินองไลน์เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 12 นายส่วนที่บาดเจ็บอีกก็จำนวนมากนะครับแล้วหลบหนีออกไปจากฐานนะครับเนื่องจากทหารมินองไลน์สู้กับทหาร A หรือทหารอารักันไม่ได้นะครับก็เลยต้องถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นในช่วงเวลา 4 โมงกว่าๆทหาร A เข้าไปเคลียร์ในพื้นที่นะครับแล้วยึดอาวุธปืนอาหารการกินหรือมีทั้งปืนใหญ่ระเบิดลูกกระสุนจำนวนมากนะครับทหารมินองไลน์ทิ้งไว้ในฐานแล้วหลบหนีออกไปจากพื้นที่นะครับทหารมินองไลน์ไปสู้รบที่ไหนก็พ่ายแพ้อยู่ตลอดเวลานะครับหลังจากนั้นทหารมินองไลน์ต้องเรียกกำลังเสริมนะครับทางอากาศมีเฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่ประมาณ 2 ลำนะครับเพื่อจะเข้ามาโจมตีช่วยพวกพ้องตัวเองที่กำลังพ่ายแพ้ในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับทหารมินองไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตียิงจรวดลงไม่ต่ำกว่า 20 ลูกนะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เมืองหม่องตอแตกตื่นกันเกิดขึ้นนะครับต้องวิ่งไปหลบอยู่ในหลุมกันนะครับเนื่องจากทหารมินองไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีฐานที่ทหาร A ยึดได้นะครับแล้วมีพี่น้องชาวบ้านได้รับบาดเจ็บไปประมาณ 2 คนด้วยกันครับเนื่องจากทหารมินองไลน์ยิงจรวดลงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับเมื่อเดือนที่แล้วทหาร A หรือทหารยะไข่เข้าไปยึดฐานทหารมินองไลน์ได้จำนวนมากนะครับที่อยู่ติดกับแนวชายแดนมังกลาเทพนะครับแต่เมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองไลน์352นะครับมาตั้งฐานอยู่ใกล้ๆกับเมืองหม่องตอทหารยะไข่หรือ A เข้าไปโจมตีอย่างหนักนะครับที่ผ่านมาทหาร A หรือทหารยะไข่ไม่เคยสู้กับทหารมินองไลน์ได้นะครับแต่เมื่อเดือนที่แล้วอาจจะฝึกมาอย่างดีนะครับก็เลยเข้าไปโจมตีหรือเข้าไปยึดฐานทหารมินองไลน์ไว้ได้หลายพื้นที่ด้วยกันครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกยานะครับแนวชายแดนติดกับรัฐฉานใต้นะครับกองกำลังทหารมินองไลน์กองพัน66นะครับที่เสริมกำลังเข้าไปแล้วจะไปสู้รบกับทหารเคหรือ KNDF ที่อยู่ในพื้นที่รัฐกยานะครับทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 30 นายร่วมกับผู้พันอีก1นายนะครับที่เข้าไปสู้รบกับทหารเคหรือ KNDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐกยานะครับทหารมินองไลน์กองพัน66ไปสู้รบที่ไหนไม่เคยแพ้กับใครนะครับแต่มาวันนี้เข้าไปในรัฐกยาพ่ายแพ้ยับนะครับสู้รบกับทหารเคหรือ KNDF ไม่ได้นะครับ เมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาทหารกลุ่มนี้กองพันที่ 66 เข้าไปสู้รบกับทหารยะไข่หรือไปกวาดล้างในพื้นที่ต่างๆนะครับมีชัยชนะมาตลอดแต่มาวันนี้พ่ายแพ้ให้กับทหารเคหรือ KNDF นะครับก็เป็นกองพันที่ 66 ไม่เคยแพ้ใครนะครับไปสู้รบที่ไหนก็มีชัยชนะมาตลอดแต่ไปสู้รบในรัฐกยาพ่ายแพ้ยับนะครับกองกำลังทหารมินองลายกองพันที่ 66 ขอถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับเนื่องจากมีการสูญเสียอย่างหนักนะครับกับผู้พันอีกหนึ่งนายลูกน้องอาจจะหมดกำลังใจนะครับเนื่องจากหัวหน้าเสียชีวิตไปกองกำลัง 66 ขอถอนกองกำลังออกในพื้นที่รัฐกยานะครับเมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่ในประเทศพม่านะครับเนื่องจากกองพัน 66 นี้เป็นทหารที่เก่งที่สุดนะครับไปสู้รบกับใครก็ไม่เคยแพ้นะครับแต่ขอถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับเนื่องจากผู้พันเสียไป1นายที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่รัฐกยานะครับแต่เมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินอลายเสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่รัฐกยาอีกจำนวนมากนะครับพี่น้องชาวบ้านบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเห็นกองกำลังทหารมินอลายไม่ต่ำกว่า 400 นายนะครับมุ่งหน้ามายังเมืองลอยก่อเพื่อจะเข้าไปยังรัฐกยานะครับพร้อมกับรถถังอีกหลายคันนะครับที่จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อจะไปสู้กับทหารเคหรือ KNDF ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับเนื่องจากที่ผ่านมากองกำลังทหารมินองลายหลายกองพันหลายกองร้อยด้วยกันนะครับที่เข้าไปในพื้นที่พ่ายแพ้อยู่ตลอดนะครับแต่เมื่อวานนี้พี่น้องชาวบ้านเห็นกองกำลังทหารมินองลายเกือบ 400 นายเต็มท้องถนนเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อจะเข้าไปยังรัฐกยานะครับกองกำลังทหารมินองลายใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนในพื้นที่นะครับเพื่อจะป้องกันกองกำลังตัวเองที่จะเข้าไปยังรัฐกยานะครับมีเฮลิคอปเตอร์ประมาณ2ลำนะครับบินไปบินมาเพื่อสอดส่องดูทหารเคหรือ KNDF อาจจะดักซุ่มโจมตีตามข้างทางนะครับทหารมินองลายก็ยังใช้เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่เมื่อเช้านี้กองกำลังทหารมินองลายใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองลอยก่อนะครับห่างจากเมืองลอยก่อประมาณ2กิโลนะครับกองกำลังทหารมินองลายอาจจะคิดว่าเป็นฐานทหารเคหรือ KNDF นะครับก็เลยใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีจึงจะลดลงประมาณ4ลูกด้วยกันครับทำให้ไฟไหม้เกิดขึ้นหลายพื้นที่ด้วยกันครับเนื่องจากฝนก็ตกหนักกองกำลังทหารมินองลายก็ยังใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ลาดกระชินกลางใจเมืองผากั้นนะครับมีกองกำลังทหารมินลายหรือตำรวจมินลายไปเดินช้อปปิ้งจ่ายตลาดอยู่กลางใจเมืองผากั้นนะครับ มีกลุ่มไม่ทราบฝ่ายนะครับประมาณ10คนใช้ปืนยิงใส่ตำรวจมินลายที่กำลังซื้อของอยู่ในตลาดเมืองผากั้นนะครับทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสประมาณ3นายนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าตำรวจเสียชีวิตหรือยังนะครับเนื่องจากพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่พาไปส่งโรงพยาบาลนะครับตำรวจทั้ง3นายบาดเจ็บสาหัสนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่ากลุ่มไหนเข้าไปยิงตำรวจนะครับที่มาจ่ายตลาดอยู่ในพื้นที่เมืองผากั้นนะครับหลังจากนั้นตำรวจมินออนไลน์ต้องเข้ามาเคลียร์ในพื้นที่นะครับมีทั้งตำรวจหรือทั้งทหารไม่ต่ำกว่า100นายนะครับเข้ามาตรวจค้นที่ในตลาดนะครับแล้วตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านอย่างละเอียดนะครับพี่น้องชาวบ้านที่ขายของอยู่ในตลาดตำรวจมินออนไลน์สั่งปิดร้านให้หมดนะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองผากั้นนี้ทางกระชินออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวในช่วงเวลา 3 โมงกว่าๆของวันนี้นะครับ ว่ากองกำลังทหารมินออนไลน์หรือตำรวจมินออนไลน์ที่มาอยู่ในเมืองผากั้นนี้พี่น้องชาวบ้านไม่ชอบพวกตำรวจหรือพวกมินออนไลน์ที่เข้ามาตั้งสถานีอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับพี่น้องชาวกระชินก็ไม่ชอบพวกมินออนไลน์นะครับพยายามจะขับไล่ทหารมินออนไลน์ให้ออกไปจากเมืองนะครับแต่ทหารมินออนไลน์ไม่ยอมออกจากพื้นที่นะครับมาตั้งสถานีหรือมาตั้งฐานอยู่เต็มไปหมดนะครับยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สูงค่ะ